เอาไก่ไม่ให้ข้ากินเอาไก่มา
ช่วงเนี้ยหมีเป็นไรไม่รู้บ้าไก่มา วันนี้หมีก็ขอให้เมื่อวานนะทำไก่ย่างให้กิน มีซี่โครงด้วยนะ
และนี่ก็คือเนื้อไก่สดที่เมื่อวานได้หมักเอาไว้
ไอ้เมื่อวานขี้เกียจรอแล้ววะกินเลยได้ไหมสดๆแบบนี้แหละ ไอ้หมีจะบ้าเหรอกินไม่ได้ เมื่อวานก็เริ่มทำการเอาไก่เอากลืนมาเสียบเสียบไว้ในไม้แบบนี้ หนึ่งก็เพิ่มพูนขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วก็เอาซี่โครงวางเลย ได้เวลาย่าง เปิด อย่ามาเล่นกับไฟ
เฮ้ย
เริ่มเอาซี่โครงลงก่อนเลย พอมันสุกหลังจากนั้นก็เอาไก่ลงตาม ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆ ขอพลิกซี่โครงซะหน่อยให้มันสุกๆนะจ๊ะ แน่แน่มาดูเนื้อไก่บ้าง ตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะเออเริ่มสุกขึ้นมานิดนึงแล้วนะ อุ้ยดูซี่โครงนี่ ตอนนี้แบบกำลังไม่ไหม้เลย เฮ้ย เขาเรียกเกรียมไม่ใช่ไหม้ หลังจากได้ล่วงเลยมานานแสนนาน ซี่โครงของเราก็สุกแล้ว แล้วก็เอาลงไปในถาดแบบนี้ ขอหั่นเพื่อเช็คความสุกสักนิดนึง โอเค สุกเรียบร้อยกินได้ ไม่ ยังกินไม่ได้ รอไก่สุกก่อน เอออีกนานเลยกว่าไก่หมดจะสุกแล้วเมื่อไหร่มีได้กินนะ อย่าบ่นมาก รอต่อไป เฮ้เริ่มสุกหมดแล้ว
โอ้ดูความแดง
ความฉ่ำของน้องไก่สิ อะไรนะ เสร็จแล้วเหรอ ปิดเตา ปิดเตา ได้เวลากิน และนี่ก็คือผลที่ได้จากการรอมานาน 500,000 ล้านภพ
500,000 ล้าน
ชาติ เริ่มเปิดด้วยไก่ก่อนเลย เออมันยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ ทิ้งไว้แค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ความนุ่มนี่คือให้ 10 เลยจ้า ความหอมนี่ให้ 100
และนี่ก็ซี่โครง
แล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวจ้า
เอ้ย มือนี่โคตรฟินเลย